พระสมุทรเจดีย์สง่างาม ด่านหน้าป้อมพระจุลจอมเกล้า ชุมชนเก่าบ้านสาขลา เมืองท่านิวอัมสเตอร์ดัม อร่อยเลิศพุทราไทย แหล่งประมงใหญ่ชายทะเล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Sense คนผ่าดวง และนี่คือคำขวัญของอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ครั้งในอดีต คลองบางปรากฏยังคงมีเรื่องราวและความสำคัญอีกมาก ถ้าหากจะย้อนไปในสมัยก่อน จะมีใครรู้บ้างว่าบริเวณปากคลองบางปรากฏ เป็นเมืองท่าคลังสินค้า เป็นชุมชนที่เจริญหรูหราและทันสมัยที่สุด ที่มีชื่อว่านิวอัมสเตอร์ดัม เมืองที่หายสาบสูญไป ย้อนไปในอดีต จังหวัดสมุทรปราการ เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมาก มาตั้งแต่สมัยโบราณ คำว่าสมุทรแปลว่าทะเล ปราการแปลว่ากำแพง สมุทรปราการจึงแปลความหมายโดยรวมว่ากำแพงริมทะเล ซึ่งก็มีความหมายที่ถูกต้องและตรงเป้าที่ตั้งใจให้สมุทรปราการเป็นเมืองที่ถูกใช้เป็นกำแพงป้องกันข้าศึกนั่นเองครับ ในสมัยก่อนปากน้ำมิได้ตั้งอยู่ณปัจจุบันอย่างที่เห็นกัน แต่ลึกเข้าไปถึงเขตพระโขนง ต่อมาชายทะเลได้มีการทับถมของตะกอนดินเกิดขึ้น จนตื้นเขินกลายเป็นแผ่นดิน งอกขึ้นมาเรื่อยๆ จนเกิดแผ่นดินใหม่ขึ้นมา สมุทรปราการสันนิษฐานว่าได้ถูกสร้างขึ้นมาในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2136 ถึง 2171 โปรดให้สร้างเมืองสมุทรปราการขึ้นที่บริเวณใต้คลองบางปรากฏ ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกหรือฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะสมัยนั้นแถบบริเวณคลองบางปรากฏได้มีต่างชาติชาวฮอลันดา ซึ่งเข้ามาติดต่อการค้ากับคนไทย ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ในสมัยนั้นโปรดพระราชทานที่ดินบริเวณเหนือคลองบางปรากฏ ให้ใช้เป็นสถานที่ตั้งเป็นคลังสินค้า เป็นสถานีการค้าที่มั่นคงใหญ่โต เป็นทั้งคลังสินค้าและเป็นที่อยู่ของเจ้าหน้าที่ที่มีความทันสมัยหรูหราอย่างมากที่สุดในสมัยนั้น จึงถูกยกย่องขนานนามกันในหมู่ชาวฮอลันดาว่านิวอัมสเตอร์ดัม นับตั้งแต่นั้นมาบริเวณปากคลองบางปรากฏก็เจริญขึ้นตามลำดับ ประชาชนได้มาค้าขายติดต่อกับคลังสินค้าแห่งนี้มากขึ้น และตั้งบ้านเรือนร้านค้าขยายตัวออกไป จนเป็นชุมชนที่มีความเจริญเป็นอย่างมาก และในคราวนั้นเองก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ประเทศสยามมีธงชาติไทยเป็นครั้งแรก โดยในครั้งนั้นมีเรือฝรั่งเศสล่องเข้ามาทางปากน้ำ ซึ่งประเทศสยามในขณะนั้นเรายังไม่มีธงชาติ จึงได้เอาธงชาติของชาวฮอลันดาชักขึ้น ฝรั่งเศสไม่ยอมคำนับธงชาติฮอลันดา ไทยเราไม่รู้จะทำอย่างไร ในที่สุดจึงเอาธงชาติฮอลันดาลง แล้วเอาผ้าแดงชักขึ้นแทน ฝรั่งเศสจึงยอมคำนับ ทำให้ผ้าแดงผืนนั้นถูกเรียกว่าเป็นธงชาติสยามผืนแรก และใช้เป็นสัญลักษณ์เป็นธงชาติสยามเรื่อยมา จนกระทั่งมาเพิ่มช้างเผือกเข้าไป และต่อมาจึงเปลี่ยนพัฒนาเป็นธงไตรรงค์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน นับว่าธงชาติไทยได้เกิดขึ้นครั้งแรก ณ เมืองท่าบริเวณคลองบางปลากดแห่งนี้ และนี่ก็คือหลักฐานจากแผนที่ที่ระบุว่าเมืองอัมสเตอร์ดัมอยู่ตรงบริเวณปากคลองบางปลากด
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยก็พายเรือไปบ้านเพื่อน ที่ถ้าเดี๋ยวนี้นะก็เลยโรงกระจกไปนิดนึง มันจะมีคลองแต่ยายไม่เคยเข้าคลองไปว่ามันจะลึกเข้าไปแค่ไหนเราไม่รู้แต่เขาเรียกคลองบ้านตึก
คลองบ้านตึก
ค่ะแต่ตรงปากคลองเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับซากกำแพง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกำแพงบ้านหรือว่ากำแพงรอบบ้านเขาอะไรเราก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันลงน้ำแล้วที่เท่าที่เห็นซากเนี่ย มันหนานะที่เป็นท่อน
เหรอครับ
ที่จมน้ำอยู่แล้วก็
ตรงบริเวณไหนครับ ตรงป้อมคงกระพันตอนนี้ใช่ไหมครับ
เลยไปค่ะ
เลยเลยเลย
เลยโรงกระจกค่ะ
เลยไปทางนู้นอีกขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ค่ะสุด ที่นี่พูดถึงทางน้ำนะ
อ่าครับ
ค่ะเลยโรงกระจกไปอีกอ่ะ
อืม
เลยไปไม่เลยไปนิดหน่อย เพราะว่าที่ไปเห็นตอนนั้นนะโรงกระจกเขายังไม่สร้างเพราะยังยายยังเด็กอยู่ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเป็นหมู่บ้านของญาติญาติยายนี่แหละ
ครับ เป็นกำแพงเลย
เขาอยู่ แล้วสุดจากหมู่บ้านนั้นไปนั่นแหละ
ครับ
มันก็จะเป็นคลองที่ก็เพื่อนก็อยู่ตรงปากคลอง เราก็ไปบ้านเพื่อน
อืม
ก็ไปเห็นมันเป็นเหมือนจมน้ำอยู่บ้างอยู่ที่ค้างอยู่บนบกบ้างแต่ว่าหนานะ หนาเป็นท่อน
เป็นเป็นลักษณะเป็นอะไร
เป็นคอนกรีตน่ะ
เป็นคอนกรีตเป็นรูปทรงแบบไหนครับ
เป็นยาวๆเป็น บอกลำบากอ่ะ มันก็ลางเรือนมันก็ต้อง
อืม ตอนนั้นปีไหนครับประมาณปีพศเท่าไหร่
ก็นี่แหละคงประมาณสัก70 ปีมาได้แล้วล่ะ เราไม่ได้สนใจเพราะความเป็นเด็กอ่ะก็รู้ว่านั่นแหละแล้วมาตอนหลังก็มารู้ว่าอ๋อตรงนั้นน่ะเขา มันเป็นเขาเรียกเมืองอะไรอ่ะ ของฮอลันดา แล้วจะมีหมู่บ้านอยู่ไปทางโน้นทางไปทาง ใกล้กับองค์พระสมุทรเจดีย์แต่ยังไม่เลี้ยว คงนี่ไม่ได้ไปทางน้ำนานแล้วนะก็ไม่รู้ว่าคงจะอยู่ราวๆโรงไทยรวมทุนอะไรอะเลยมิตรผลไปอะ ถ้าไปทางน้ำอะนะก็คงจะเลยมิตรผลไป ประมาณนั้นเป็นหมู่บ้านเขาเรียก หมู่บ้าน แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกหมู่บ้านชวดฉลาม
หมู่บ้าน
ชวดฉลาม
ชวดฉลาม
แต่ว่า ปู่ย่าตายายก็พูดว่านั่นแหละ พวกฮอลันดาเขาจะอยู่กันตรงนั้นเป็นหมู่บ้านเลยอ่ะ
เป็นชุมชนของเขาเลย
ค่ะเป็นชุมชน
และจากการสันนิษฐานเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมที่หายสาบสูญไปที่อยู่บริเวณปากคลองบางปลากด อาจจะเป็นได้ว่าได้ถูกน้ำซัดกัดเซาะจนพังลงน้ำไปหมดแล้ว หรืออาจจะเป็นบริเวณที่ตั้งของชุมชนคงกระพันชาตรีในปัจจุบันแต่ด้วยกาลเวลาที่ผ่านมาหลายร้อยปีทำให้ร่องรอยหายไป มีเพียงบันทึกต่างๆที่ยังคงทำให้เรารู้ว่าณบริเวณปากคลองบางปลากดแห่งนี้มีความสำคัญมากเพียงใดและครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญหรูหราทันสมัยที่สุดที่มีชื่อว่านิวอัมสเตอร์ดัมนั่นเองครับ และวันนี้ผมก็ได้ลงพื้นที่บริเวณปากคลองบางปลากดเพื่อที่จะหาร่องรอยของเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมว่าจะมีหลงเหลืออยู่บ้างหรือไม่ไปติดตามกันครับ พักสักครู่นะครับแล้วมาชมกันต่อ สนับสนุนรายการโดยร้านชุดแต่งงานเปาเปาร้านให้เช่าชุดในงานต่างๆมีให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ทุกไซส์ทุกขนาดทุกงานที่ต้องการมากที่สุดในย่านพระสมุทรเจดีย์สนใจโทร 0805514154 หรือ 0818605704 ซอยหมอบางตรงเข้าไปสุดซอยเลยนะครับ
เราคนบ้านไกลจะไปอยู่ไหน ต่างคนต่างไปแต่หัวใจอยู่บ้านหมู่เฮาหัวอกเดียวกันต่างคนต่างฝันขยันสู้ไป จากบ้านสู่เมืองกรุงเมืองหลวงเข้ามาเสียงดวงอยู่ในเมืองแสงไฟ เข็นผักลับรถยกของรับจ้างทั่วไป ต่างคนบ้านไกลแต่มาทำงานไกลกัน บางคนอยู่โรงานบางพลีลุงขับแท็กซี่นั่นแกก็คนบ้านฉัน นอนดึกตื่นเช้าเลิกงานค่ำมืดทุกวันเก็บเงินเก็บฝันฝันต้องสู้กันไปเราคนบ้านไกลจะไปอยู่ไหนต่างคนต่างไปแต่หัวใจอยู่บ้านหมู่เฮาหัวอกเดียวกันชนแก้วสังสรรค์เราคนบ้านไกลกลับไปกราบพ่อกอดแม่ที่บ้านกลับไปเที่ยวงานสงกรานต์ปีใหม่เราคนบ้านไกล แต่หัวใจอยู่บ้าน
ชุมชนคงกระพันชาตรีตั้งอยู่บริเวณปากคลองบางปลากดมีบ้านเรือนอาศัยอยู่ประมาณ 140 หลังคาเรือนเป็นชุมชนเก่าแก่อีกชุมชนหนึ่งที่สร้างขึ้นตรงบริเวณป้อมคงกระพันชาตรีและคาดว่าอาจจะเป็นจุดใกล้เคียงหรือจุดที่ตั้งของเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมในอดีตนะครับเมื่อเข้าไปในชุมชนผมก็เจอกับเด็กๆเข้ามาทักทายและพาไปดูป้อมคงกระพันที่ยังคงเหลือให้เราได้พบเห็นบริเวณหลังหมู่บ้านนะครับ
อ่า
ล่าสุดผมดูไปไอ้วัดโบสถ์อ่ะ
เป็นไงสนุกไหม
ได้
แล้ววันนี้ไม่เล่นน้ำกันเหรอ
อันนี้คือครับ
ฮะ
อันนี้น้ำมัน
ออกตรงนี้เลยออกตรงนี้เลย ออกตรงนี้เลย พอดีวันนี้ผมได้เจอน้องๆครับเดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูซาก ป้อมกันนะครับ
ใช่ครับ
พอดีเลยเจอน้องๆกลุ่มนี้มา
ใช่ครับคนที่เขาตายโดน เร็วปะล่ะไม่กล้าไป
กัดจริงเปล่า
กัดทิ้งข้างหน้าครับ
อ๋อเนี่ยเหรอที่เราได้น้องๆพามา
ไม่ครับสารยังไงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ครับนู่นครับ
อืม
อยู่นู่นครับ
อ๋อเนี่ยป้อมเหรอโอ้
แม่เรียกตากผ้า
เป็นบ้านคนอันนี้เป็นบ้านคนใช่ไหม
ใช่อ่ะอันนี้บ้านคน
แล้วทำไมเขายังไง
เขาตายไปแล้ว
อ๋อตายไปแล้วนานยัง
นานแล้วตั้งแต่พวกหนูยังไม่เกิด
อ๋อ อ๋อ ป้อมนี้เหลือแค่จุดเดียวเหรอมีอีกไหมแต่มี
มีบ้านจีจีมีบ้านจีจี
อ๋อ
มีอีกที่หนึ่ง
อ๋อ โอเค
โอเคนะครับ
ไป เราไปดูอีกที่หนึ่งไป
นี่มันพังอ่ะนี่มันโค่นลงมาเลย
อ๋ออันนี้ถ่ายแล้วอันนี้ถ่ายไปแล้วอันนี้ก็จุดหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
นี่เราดูไงไอ้
นี่ก็อีกจุดหนึ่ง นี่ก็อีกจุดหนึ่ง
และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจากการสอบถามคนในพื้นที่ได้บอกกับเราว่า เมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้ว พื้นที่ของชุมชนบริเวณหน้าปากคลองที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มีพื้นที่ยื่นออกไปมากกว่านี้ และยังมีกำแพงและป้อม เป็นทางยาวตลอดแนวชายน้ำ แต่ด้วยกาลเวลาและการกัดเซาะของแม่น้ำทำให้แนวกำแพงและตัวป้อมดังกล่าว ได้พังทลายลงน้ำไปหมด คงเหลือแต่ที่เห็นในปัจจุบันนะครับ
ตรงนี้มันเป็นป้อมเก่าอยู่แล้ว ก็ เป็นแนวทางมาตั้งแต่นู่นเลย ริมแม่น้ำจากตรงนั้น เป็นตรงนี้เป็นป้อมเก่าหมดเลยจ้ะ แล้วก็ต่อมา อายุก็โตมาเลย
ตอนนั้นประมาณปีไหนที่เห็นวัยรุ่น
ตอนอายุ15
ถ้าย้อนไปก็ประมาณสัก
พ.ศ.
25 ปีได้
ใช่ใช่
ประมาณ25 ปีที่แล้วเนอะ
ใช่
เป็นไงบ้างครับสภาพตอนนี้สภาพตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นก็เป็นแบบโบราณโบราณเหมือนตอนที่คลองป้อมถ่ายอ่ะเหมือนกันเลย แล้วก็ตอนนี้บ้านเรือนมันทับหมดแล้วค่ะ ก็เนี่ยเหลือแต่ที่เห็นเนี่ย ไม่กี่ที่
แล้วตรงบริเวณท่าเรือตรงนู้นนะครับมันเป็นยังไงพื้นที่
ตรงนั้นก็เป็นป้อมแล้วก็จะเป็นแบบป้อมข้างหน้า แล้วมันก็ทลายมันอยู่ริมน้ำมา แล้วก็ต้นโพก็จะขึ้นตรงนั้นดูน่ากลัวมากแต่เมื่อก่อนอ่ะ แล้วมันก็สไลด์ลงไปหมดมันอยู่ริมน้ำ
เรื่องราวของเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมได้ลบเลือนหายไปกับกาลเวลา แต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าณสถานที่ปากคลองบางปลากดแห่งนี้ เคยเป็นเมืองท่าที่สำคัญ ครั้งหนึ่ง เคยเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวฮอลันดา ที่มีความทันสมัยหรูหราเจริญที่สุดณที่แห่งนี้ และคาดว่าเป็นสมัยเดียวกับเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ปัจจุบันคือนิวยอร์กนั่นเองครับ สนับสนุนรายการโดย ร้านชุดแต่งงานเปาเปา ร้านให้เช่าชุดในงานต่างๆ มีให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ ทุกไซส์ทุกขนาด ทุกงานที่ต้องการ มากที่สุดในย่านพระสมุทรเจดีย์ซอยหมอบาง ตรงเข้าไปสุดซอยเลยนะครับ